สวัสดีครับ ก็มาต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะครับ ก็สิ่งที่เรารออยู่ก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือ New Low เนี่ยเมื่อวานเนี่ยพุ่งขึ้นมาแบบเยอะมากเหมือนกันนะครับ คือจากประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานขึ้นไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เลยกลายเป็น ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือก็ก็จะถึงแล้วแหละนะครับ แต่บางทีเนี่ยอาจจะไม่ถึงเป๊ะก็ได้นะครับ มันอาจจะ rebound กลับไปก่อนก็ได้นะครับ คือวันนี้เราก็เลยมี scenario อีกอย่างหนึ่งให้ดูนะครับ คือยังไงเนี่ยโซนแถวเนี้ยเรามองเป็นโซนซื้อแหละนะครับ แม้ว่ามันจะถึงหรือมันไม่ถึงยังไงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกแบบนึงแล้วกัน ก็คือถ้าเกิดมัน มันเป็นอะไรที่แบบเล่นง่ายๆเนี่ยนะครับ ก็คือสมมติ ถ้าลงอีกวันนึงเนี่ยพรุ่งนี้มันวันนี้มันก็คงถึงอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่ว่ากลัวว่าถ้าเกิดมันไม่ลงล่ะ แล้วมันกลับขึ้นไปเลยเนี่ยนะครับ เราไปรอให้มันตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่ได้เนี่ย นะครับ มันก็มีความเสี่ยง เราก็เลยแบบอ่ะไปดูอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิด SET Index เนี่ยมันจะเกิดสัญญาณการกลับตัวเนี่ยนะครับ มันจะกลับตัวจากตรงไหนได้บ้างนะครับอ่ะเราลองมาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับสำหรับภาพใหญ่เนี่ยคือภาพของเซตเนี่ยก็คือ low เดิมเนี่ยแหละที่เรารอการทดสอบนะครับ เมื่อวานเราทดสอบไปแล้วที่ หนึ่งศูนย์ห้าหก ลงมาทดสอบเสร็จปุ๊บก็ถือว่าไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดเพราะว่า candlestick มันก็กลับตัวขึ้นไปได้ แต่ว่าราคาปิดเมื่อวานอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับ ก็คือเริ่มมีหางด้านบน แล้วก็มีหางด้านล่างคู่กันนะครับ คือก่อนหน้านี้จะเป็นหางด้านบนนะครับ ก็เลยทำให้ตรงนี้อาจจะแบบยังไม่ได้ดูดีมากนักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยพวกตามไส้เนี่ยนะครับ อย่างเซ็ตร้อยเนี่ย ตัวของเซ็ตร้อยเนี่ย ไม่หลุด low เดิมนะครับ เซ็ตร้อยเห็นไม่หลุด low เดิม ก็คือหุ้นใหญ่เนี่ยแข็งแกร่งนะครับ เพราะ SET Index เนี่ยทดสอบ low เดิมละ เซ็ตร้อยไม่หลุด low เดิม แต่ถ้าเกิดเราไปดูตรงนี้นะครับ S set เนี่ย หลุด new low ลงไปแล้วมีการเปิด gap ด้วย เอ็ม เอ ไอ นะครับ ก็หลุดอ่าก็ถือว่าหลุดทำ new low ลงไปนะครับ คือนี้ปิดปิด low ด้วย แล้วก็มีการเปิด gap ด้วยนะครับ คือผมว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่เราต้องจับตาดูอีกอย่าง นอกจากเรื่องของ new low เนี่ยที่มันแบบจะถึงแล้วล่ะนะครับ ก็คือเรื่องของ gap นะครับ ก็คือ gap ของ S set กับ gap ของ เอ็ม เอ ไอ เนี่ย คือเวลามาเปิด gap ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมาประเมินว่ามันเป็น gap อะไรนะ breakaway exhaustion gap นะครับ ซึ่งตอนนี้ผม ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิด gap ตรงนี้มันกลับมาปิดได้เนี่ย เราจะเรียกว่า exhaustion gap นะครับ ดังนั้นดู gap ของ เอ็ม เอ ไอ ไว้นะครับ ดู gap ของ S set ไว้ ถ้าเกิดดึงกลับมาปิดได้เนี่ย แปลว่าตรงนี้ exhaustion gap ละ ถ้าเป็น exhaustion gap แล้วนะครับ เราไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอให้ตรงนี้นะครับ เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งในการเล่นรอบของการเกิด technical rebound นะครับ คือเวลาเราวางแผนเนี่ย มันก็จะมีแผนหลักแหละ แต่เราก็ต้องแบบเผื่อแผนรองไว้ด้วยนะครับ คือ ถ้าตลาดมันเล่นเหมือนเดิมเนี่ย มันคงชีวิตคงง่ายถูกไหมครับ ถ้าเกิดตลาดแบบว่าโอเคเรารอให้เลขเกิน สามสิบ แล้วเราซื้อเนี่ย รอบที่แล้วก็ได้ไปตั้งเยอะนะครับ ถ้าเกิดรอบนี้แบบเกิน สามสิบ อีกให้เราซื้อแล้วได้เยอะอีกเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะดูง่ายไปหน่อย บางทีการกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะมีสัญญาณที่ไม่เหมือนกันแบบเป๊ะๆก็ได้นะครับ แต่การที่มันขึ้นมา ยี่สิบแปด จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับคือผมมองว่าวันนี้มันก็คงเป็นเกมของแนว mean reversion แล้วแหละนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงไปหาแนว pullback ก่อนเพราะว่าเราคิดว่า mean revert เนี่ยอาจจะยังไม่น่าเล่นมากเท่าไหร่นะแต่วันนี้นะครับคือเตรียม mean revert มามาเต็มที่เลยแหละนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสิ่งหนึ่งที่ผมใช้ใช้สแกนแล้วกันนะครับคือปกติผมก็ไม่ได้พูดเรื่องของการสแกนอะไรมากนักนะครับแต่บางจังหวะเนี่ยเราก็ต้องอ่ะก็ต้องมีแบบมีสแกนอะไรบางอย่างก็คือ new low พุ่งขึ้นมาเยอะละนะครับมันก็แปลว่าเข้าใกล้เงื่อนไขของ mean reversion นะครับเวลาเราจะหาหุ้น mean reversion เนี่ยนะครับอันนี้ผมดูในเซ็ตร้อยแล้วกันนะครับสมมติผมดูในเซ็ตร้อยแล้วกันผมเอาเอา อาร์ เอส ไอ เนี่ยดู ดูคอลัมน์นี้ไว้นะครับผมมีการเรียง อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับจาก จากน้อยไปมากนะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ของเซ็ตร้อยคือยี่สิบสองนะครับคือผมมองว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยสามสิบเนี่ยปกติเขาเรียกว่า oversold นะครับแต่สามสิบเนี่ยมันก็เป็นเลเวลที่อาจจะแบบ oversold แบบไม่ได้ลึกนะครับคือผมมองว่าถ้า oversold ลึกๆเนี่ยมันควรจะต่ำแบบยี่สิบลงไปมากกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดเรามาดูตัวที่ อาร์ เอส ไอ ต่ำสุดห้าตัวเนี่ยในตัวของเซ็ตร้อยเนี่ยจะมี เอส เอ็น เอ็น พี นะครับมี TU นะครับมี Home Pro นะครับมี เค ดี ซี แล้วก็มีตัวของ Land and House นะครับเราก็สามารถเอาพวกนี้นะครับไปกรองต่อได้ว่าตัวไหนน่าน่าเก็งกำไรนะครับตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยคือตัวของ TU นะเพราะตัว TU เนี่ยมันแตะกรอบล่างพอดีแล้วก็มี candlestick เนี่ยที่กลับตัวพอดีนะครับอันนี้ก็ ลองแคปไป ดูเพิ่มเติมมาได้เผื่อใครสนใจตัวไหนถ้าเกิดเราดูจาก อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็ key concept นะครับก็คือที่เราใช้ อาร์ เอส ไอ ในการสแกนเนี่ยนะครับเพราะว่าเราอยากได้หุ้นที่มันอยู่ในโซนต่ำคือ new low พุ่งขึ้นไปเยอะละคือการซื้อหุ้นที่มันอยู่ในโซนต่ำๆสมมติถ้ามันลงไปอีกเนี่ยผมว่าก็ลงไม่ลึกละนะครับมีโอกาสจะ rebound กลับได้แรงนะครับ อ่าเราก็ไปต่อกันที่ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ เซ็ต ห้าสิบ ผมว่า ก็น่าจะลุ้นในการปรับตัวขึ้นมาได้แหละนะครับเราก็มีสถานะ long โซน trading เราอยู่นะครับอันนี้วันนี้อาจจะคอมเมนต์ให้คนที่แบบเล่นแบบ day trade ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้มันก็มีจังหวะให้เล่น day trade บางอย่างเหมือนกันถ้าเกิดเส้น downtrend line เส้นนี้เนี่ยผ่านช่วงประมาณเก้าหกสี่หรือเก้าหกห้าขึ้นไปได้เนี่ยนะครับตัว future เนี่ย จะน่าจะเร่งตัวขึ้นไปจากเจ็ดร้อยหรือช่วงประมาณเจ็ดร้อยสามได้ก็จะเป็นจังหวะให้เล่น day trade ในช่วงสั้นๆนะครับส่วนโซน trading ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็ก็ถือถือต่อไปนะครับ ไปที่ราคาทองคำนะครับ สำหรับราคาทองคำนะตอนนี้คืออยู่ที่จุดเสี่ยงนะครับคือราคาทองคำเนี่ยอยู่แถวเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบนะถ้าหลุด เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยก็ภาพก็จะเป็นเชิงลบทันทีนะตอนนี้กำลังแบบก้ำกึ่งอยู่ว่าจะหลุดไม่หลุดนะครับดังนั้นก็อยู่ในโหมดของการเฝ้าระวังนะครับส่วนราคาน้ำมันนะครับก็ปรับตัว ลงมาต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย วันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมพยายาม พูดไว้นะครับว่าถ้าเกิดตัวเนี้ยนะครับกลับมาต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าสถานการณ์เนี่ยมันเริ่มสงบหรือว่าคนเนี่ยให้ความสนใจกับมันน้อยลงนะครับตอนนั้นตอนนี้ก็กลับมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแล้วนะครับดังนั้นพวกกลุ่มพลังงานก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยปตท.สผ.เนี่ยมันก็เปิดกระโดดไปแล้วก็โดนขายนะครับนี่เป็นเหตุผลที่เราไม่ค่อยได้แนะนำเท่าไหร่นะครับที่มันแบบเปิดกระโดดเราก็ไม่อยากให้ไปไปไล่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็มีความเสี่ยงกับการปรับตัวลดลงสำหรับตัวของปตท.สผ.นะครับ แล้วเมื่อวานเนี่ยนะครับก็มีมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เราพยายามให้นักลงทุนเนี่ยไปไปติดตามไว้คือตัวในตัวอ่าในตัว Polymarket นะครับให้ไปดูเรื่องของสถิติในการว่าอ่าเรื่องของป๊อปนะครับว่ามันจะมีโอกาสปิดช่องแคบเฮอร์มุสเนี่ยเท่าไหร่นะครับคือเมื่อวานเนี่ยตอนที่เราคุยกันเนี่ยมันประมาณแถว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้าๆเนี่ยนะครับแต่ตอนช่วงแบบดึกๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าสักประมาณ แถวช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ดีตัวเลขเนี่ยหลุดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับก็แปลว่าสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะคลี่คลายไปเยอะนะครับก็จะเห็นว่าพวก betting market เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่สามารถใช้ดูได้นะครับคือในเชิงเทคนิคเนี่ยเราไม่ชอบตามข่าวอยู่แล้วนะครับเราจะชอบหาอะไรที่มันมีตัวเลขเนี่ยให้เราดูชัดๆนะครับว่าถ้าตัวเลขมันลดเนี่ยนะครับมันก็เป็นสัญญาณอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะใช้พวกเนี้ยในการดูประกอบด้วยนะครับคือเทคนิคมันไม่ใช่แค่ แค่กราฟของราคาอย่างเดียวนะครับอะไรก็ตามที่มันมี time series เนี่ยมันมีตัวเลขเนี่ยเราก็สามารถใช้ประกอบกับการวิเคราะห์ตัวของเทคนิคได้นะครับ ส่วนตัวของค่าเงินบาทนะครับก็เริ่มพลิกกลับมาแข็งค่าบ้างนะครับเมื่อวานก็ถึงพอดีนะที่สามสิบสามเนี่ยที่เป็นแนว take profit สำหรับตัวของค่าเงินบาทที่มันเป็น downtrend channel นะครับก็เปลี่ยนมาเล่นฝั่ง short ไปสำหรับตัวของค่าเงินบาทหลังจากสัปดาห์ที่แล้วก็เล่นฝั่ง long ถึง take profit ก็เปลี่ยนมาเล่นฝั่ง short นะครับ โอเคก็มาที่ ตัวของ อ่าหุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะ sector ผมว่า sector ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คิดว่า healthcare เนี่ยแหละจะมาในโซนของ leading ได้นะครับซึ่ง healthcare เราก็คุยไปแล้วเราก็ชอบ BDMS กับตัวของ บี เอช นะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละนะปรับตัวลงแต่เราก็ยังชอบอยู่นะครับ อ่ะไปหุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นแนะนำวันนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะของ mean reversion เนี่ย เกือบหมดเลยนะครับอ่ะไม่ไม่หมดนะครับก็คือในเซ็ตร้อยจะเป็น mean reversion แต่ว่านอกเซ็ตร้อยจะมีแนวแนวอื่นมามาผสมบ้างนะครับ อ่ะมาที่ตัวแรกนะครับก็เป็นตัวของ TU นะครับก็อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปว่า TU เนี่ยถ้าไปดูตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยถือว่า oversold เนี่ยนะครับในเซ็ตร้อยนี่คือ คือ oversold แบบเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่า candlestick เนี่ยก็มี candlestick ของการกลับตัวมาแล้วนะครับ คือตอนมันเปิด gap ลงมาเนี่ยก็จะเป็นแท่งแดงแท่งแดงนะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ประมาณ สิบสามแค่นั้นเองนะผมว่ามันต่ำมากนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สิบสาม นะครับ candlestick เกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ เราก็คาดหวังว่าการ rebound เนี่ยน่าจะขึ้นมาปิด gap ที่ประมาณ เก้าจุดห้า ได้สำหรับ TU แนวรับ แปดจุดเก้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า แปดจุดหก สำหรับตัวของ TU นะครับ ก็เป็นการเล่นแบบ mean reversion นั่นเองนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นตัว BDMS นะครับ ก็เป็นหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลแหละที่เราคิดว่าน่าจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้นะครับ ตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของการเกิดลักษณะของ bullish divergence อยู่ candlestick นะครับก็เกิด candle กลับตัวที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วสำหรับ BDMS นะครับก็น่าจะ rebound กลับไปเนี่ยอย่างน้อยก็คือ low ที่หลุดลงมาที่ ยี่สิบจุดแปด นะครับหรืออีกทีหนึ่งคือเส้น ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง แนวรับคือ ยี่สิบจุดสอง นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเก้าจุดแปด นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ AWC นะครับ AWC เมื่อวานนี้เนี่ยเปิด gap ปรับตัวลงมาเลยนะครับ เปิด gap ปรับตัวลงมา แต่การเปิด gap ปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า candlestick เนี่ยเป็นหางนะครับเป็นลักษณะของ hammer แล้วก่อนหน้าเนี่ยมันมี gap ตรงนี้ไปแล้วทีนึงนะครับที่หลุด low ลงไปเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็น break away ไปแล้ว ดังนั้น ตรงนี้มันน่าจะเป็น exhaustion มากกว่า ดังนั้นผมเลยคิดว่า AWC เนี่ยเป็นจังหวะในการกลับมาเก็งกำไรได้นะครับอย่างน้อยก็น่าจะขึ้นไปปิด gap แต่ว่าอาจจะมองไกลกว่านั้นนิดนึงเพราะ gap มันแคบไปหน่อยนะผมมองว่าอาจจะกลับไปแถวประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ได้ แนวรับก็ หนึ่งจุดห้าเก้า stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าห้า สำหรับตัวของ AWC นะครับ สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับถ้าเกิดใครที่แบบไม่ชอบเล่นแนว mean reversion จริงๆเนี่ยก็ดู HL ก็ได้นะครับตัว Health Lead เนี่ยตัวนี้มันก็เป็น pullback นะครับก็คือราคาเนี่ย break ผ่านแนวต้านที่ หกจุดห้า ขึ้นมาได้ pullback ลงมา test ที่ หกจุดห้า แล้วยืนได้ไม่หลุดนะครับดังนั้นก็น่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ แนวรับ หกจุดเจ็ดห้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า หกจุดห้า เป้าหมายคือ เจ็ดจุดสองห้า แล้วก็ เจ็ดจุดห้า สำหรับ HL นะครับ ตัวถัดมานะครับก็เป็นแนว mean reversion แหละก็คือตัวของ SABINA นะครับ SABINA ต้องถอยมาดูภาพไกลๆนิดหนึ่งนะครับจะเห็นว่าตัวของ SABINA เนี่ยก็เป็นลักษณะของ sideway down แหละนะครับเป็น sideway down แหละแต่ตรงเนี้ยนะครับมันก็เป็นกรอบล่างของ downtrend channel เหมือนกันสำหรับตัวของ SABINA แล้วเราลองดูตัว อาร์ เอส ไอ นะ อาร์ เอส ไอ ก็เป็น candlestick อ่าเป็น อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ในเขต oversold นะเริ่มมีการกระดกขึ้นมาหน่อย แต่ว่าก็ยังต่ำกว่า ยี่สิบ นะซึ่งผมมองว่าก็ค่อนข้างจะต่ำมากนะครับแล้วตัว candlestick ก็มีสัญญาณการกลับตัวนะครับดังนั้นก็น่าจะเป็นจังหวะในการเก็งกำไรได้ละสำหรับ SABINA แนวรับ สิบสามจุดเก้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบสามจุดห้า นะเป้าหมายคือ สิบสี่จุดหก แล้วก็ สิบห้าจุดสอง สำหรับตัวของ SABINA นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ SYNEX นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรอบ sideway ง่ายๆเลยนะครับก็คือกรอบล่างเนี่ยแถวประมาณ สิบจุดหก นะครับส่วนกรอบบนเนี่ยก็ประมาณช่วง สิบสองจุดสี่ นะครับเราก็เล่นตามกรอบแหละแต่กรอบล่างยืนได้ไม่หลุดก็เล่นขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดแนวต้านระหว่างทางเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากไปรอ สิบสองจุดสี่ เนี่ยนะครับแนว ต้านระหว่างทางก็ครึ่งทางประมาณ สิบเอ็ดจุดหก ส่วนแนวรับคือ สิบจุดหก นะครับแล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบจุดสอง สำหรับตัวของ Synnex นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ภาพรวมเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับคือจริงๆหุ้นเนี่ยวันนี้ผมว่ามันมีหุ้นที่แบบเก็งกำไรได้เยอะหลายตัวมากนะครับคือพยายามหา mean reversion ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ดู candlestick นะครับหาพวก candlestick กลับตัวเนี่ยเป็นตัวประกอบนะครับวันนี้มันมันจะเล่นได้หลายตัวมากละนะครับเพราะว่า new low มันมันจะ peak แล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวก่อนจะไปตอบคำถามนะครับก็โปรโมทงานสัมมนาอีกทีหนึ่งนะครับก็คือตัวของ สัมมนานะครับตัวของ Book Club ของเรานะครับก็สัปดาห์นี้นะครับเดือนนี้นะครับจะเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับ Trade Your Way to Financial Freedom นะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากคุณอิงเจ้าของเพจวัคซีนหุ้นที่เป็นคนแปลหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับก็ในงานจะแบ่งเป็นสองช่วงช่วงแรกก็จะเป็นคุณกล้านะครับมาเล่าให้ฟังในภาพรวมของหนังสือนะครับส่วนช่วงที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพูดคุยในการตอบคำถามแล้วแหละนะครับก็อย่างที่ผมพยายามเน้นย้ำเสมอว่าอ่านหนังสือเองคนเดียวเนี่ยมันก็ได้แหละแต่มันได้มุมมองเดียวนะครับการที่เรามาคุยกันเนี่ยนะครับมันก็ได้เห็นหลายๆมุมมองที่มันกว้างมากขึ้นนะครับก็ใครสนใจก็ลงทะเบียนมาได้นะครับเดี๋ยวเจอกันตอนช่วงวันศุกร์บ่ายสองถึงห้าโมงนะครับที่ อ่า ที่เกสรทาวเวอร์นะครับชั้นสิบสี่เหมือนเดิม โอเคก็ไปที่ตัวของคำถามนะวันนี้คำถามก็คิดว่าหลายๆตัวก็น่าจะน่าจะเล่นได้แหละนะครับ อ่ะก็ไปไล่ดูกันนะครับก็ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของ เมดิส นะครับ อ่า มีทุนใหม่ที่หกบาทนะครับรอบนี้มีโอกาสจะ rebound ไปถึงประมาณ เจ็ดจุดสอง ไหมนะครับคือผมอาจจะไม่มองขนาด เจ็ดจุดสอง นะครับคือผมคิดว่า rebound แหละเพราะว่าการที่มันหลุดอ่าที่มันลงมาที่ low เนี่ยนะครับแล้วมันก็เกิด rejection ขึ้นมาเนี่ยก็คือเกิดลงมาที่ low ปุ๊บ อ่าเกิดแรงซื้อกลับอย่างเงี้ยถือว่าดีนะครับเพราะว่าอะไรเนี่ยผมเราดูเนี่ยพวกเมดิสหรือมันก็ถือเป็นหุ้นขนาดเล็กใช่ไหมสมมติเราดูในเรื่อง เอ็ม เอ ไอ เนี่ย เอ็ม เอ ไอ เนี่ยก็คือปิดหลุด low ลงไปแต่ถ้าเกิดหุ้นที่เราดูอยู่เนี่ยมันคือหุ้นที่แบบลงมาทดสอบแล้วมันไม่หลุด low นะครับมันสามารถเด้งกลับมาได้เนี่ยเราคิดว่าจะเกิดรอบ technical rebound แต่ผมมองแนวต้านเนี่ยคงเป็นเส้น downtrend นะประมาณเจ็ดบาทมากกว่านะครับคือผมอาจจะไม่มองขนาด เจ็ดจุดสอง นะครับก็เอาที่เป็น downtrend ก่อนที่เจ็ดบาทสำหรับตัวของ เมดิส นะครับก็มองการเข้าสู่ technical rebound นั่นเองนะครับส่วน เอ็ม ที ซี นะครับทุนสามสี่รอลุ้นขายตรงไหนนะครับ เอ็ม ที ซี เนี่ยสอง gap แล้วนะครับมี gap แรก gap สองนะครับจะขาย gap แรกก็สั้นไปหน่อยนะครับถ้าลุ้นให้ดีเนี่ยนะครับผมว่าก็อาจจะดู gap ตรงนี้ก็ได้แต่ประมาณช่วง สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า สำหรับตัวของ เอ็ม ที ซี นะครับก็ไปลุ้นตรงนี้สำหรับตัวตัวนี้นะครับก็เป็นการกลับตัวแหละนะครับเราเห็นว่า candlestick ก็เป็นเป็น candle กลับตัวแล้วนะครับ มาที่ตัวของ Nintendo สิบเก้า นะครับเข้าได้ราคาไหนนะครับตอนนี้ก็ pull back ลงมาแล้วนะครับผมว่าแถวประมาณใกล้ๆตรงยี่สิบแปดก็เก็งกำไรได้นะครับเมื่อเราซื้อยี่สิบแปดเนี่ย stop loss ถ้าต่ำกว่ายี่สิบหกก็สองบาทนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยคงต้องมองประมาณสามสิบเอ็ดนะครับก็คือเราต้องมองการทำ high high ขึ้นไปสำหรับตัวของ Nintendo นะครับ ส่วนแบมก็เป็นหุ้นแนะนำเมื่อวานนี้นะครับก็ลงมาตามตลาดแหละแต่โดยรวมเนี่ยเราก็ยังคิดว่าตรงนี้มันคือเส้น up trend อยู่ที่หลุดลงมาเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นเพียง error นะครับดังนั้นก็ถือต่อได้สำหรับตัวของแบมนะครับส่วน เค ที ซี ผมว่าอย่าเพิ่งเล่นนะครับเพราะว่ามันปิด low เต็มแท่งเลยนะคือวันนี้เรามีเรามีทางเลือกให้เก็งกำไรเยอะแยะไปหมดที่หุ้นที่แบบมี candlestick กลับตัวชัดๆนะครับดังนั้นหุ้นที่ลงมาแรงๆเนี่ยนะครับยังไม่ควรรับนะครับรอไปก่อนนะครับ อ่ะสำหรับส่วนตัวของเบมนะครับเบมเมื่อวานเนี่ยเปิด gap ลงมาแล้วก็สามารถขึ้นไปปิดได้นะครับเราคงมอง technical rebound แหละแต่เบมเนี่ยผมอาจจะมองว่าไม่ใช่เป้าหมายแรกในการเล่น technical rebound แล้วกันเพราะว่าเกมของวันนี้นะครับคิดว่าหลายตัวก็เกิด technical rebound แหละเราก็อยากได้หุ้นแบบลักษณะที่มันเป็น high beta นิดหนึ่งแล้วกันนะครับคือเบมเนี่ยอาจจะเหวี่ยงแบบไม่ได้แรงมากถามว่า rebound ไหมก็คิดว่า rebound นะครับก็แนวรับ สี่จุดเจ็ด แหละนะครับส่วนแนวต้านประมาณใกล้ๆตรง ห้า บาทนะครับก็สามารถเก็งกำไรได้นะครับเก็งกำไรได้ ตัวถัดมาก็มาที่ตัวของ เนอร์นะครับเนอร์อย่างนี้อันนี้ต้องรอก่อนนะเพราะหลุด low ลงมาแล้ว candle ไม่กลับตัวอย่างนี้ข้ามไปเลยนะครับ อ่าตัวนี้เราก็มีเทคนิคในการดูง่ายๆแหละนะครับตัวไหนที่แบบ หลุด low แล้ว candlestick ไม่กลับตัวก็อย่าเพิ่งไปเล่นนะไปเล่นตัวที่มันมีการกลับตัวไปก่อน ส่วน เอส ซี จี พี นะมันหลุดกรอบ sideway ลงมาดังนั้นถ้าเกิดเราจะเล่นอีกทีนึงเนี่ยก็ต้องเห็นการกลับไปยืนเหนือช่วง สิบห้าจุดหก หรือ สิบห้าจุดเจ็ด ถ้ากลับไปยืนได้ก็เล่นได้นะครับถ้าดูคู่ เอส ซี ซี เลยเนี่ยก็คือเราเช็คเลยว่าถ้าตัวไหนกลับไปยืนได้ก่อนก็เล่นตัวนั้นก่อนนะครับแต่โดยรวมผมไม่ได้ชอบหุ้นที่มัน อ่าอยู่ข้างบนบนอย่างเงี้ยนะครับผมชอบหุ้นที่มันอยู่โซนต่ำๆแล้วก็มีโอกาสจะเกิด mean reversion ได้แบบแรงๆก่อนมากกว่านะครับ ส่วนตัวของสวัสด์นะครับสวัสด์ผมว่า อ่าเราก็ซูมมาดูนะว่า candlestick เนี่ยเป็นการกลับตัวหรือเปล่าคือ candlestick ของสวัสด์เนี่ยอาจจะไม่ชัดเท่ากับ เอ็ม ที ซี นะครับ เอ็ม ที ซี เราเห็น candle เนี่ยกลับตัวสวยกว่านะครับแต่โดยรวมผมคิดว่าสวัสด์ก็น่าจะขึ้นมาปิดแกลบได้แหละสำหรับตัวนี้นะครับ ควรร้อยไอเหนือสามสิบก่อนค่อยเล่นหรือเปล่าผมว่าถ้ารอสามสิบอาจจะช้าเกินไปนะครับคือตอนนี้ผมคิดว่าถ้าเล่นก็เล่นได้เลยแหละนะครับเพราะว่า new low มันก็เยอะแล้วนะครับแล้วแกลบเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายก็น่าจะปิดดังนั้นก็สามารถเล่นได้เลยสำหรับตัวของสวัสด์นะครับ มาที่ตัว โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ เนี่ยผมว่ายังไม่ต้องรีบเล่นมากก็ได้เพราะว่าเปิด gap ลงมาแล้ว candle มันก็ไม่ได้กลับตัวชัดนะครับวันนี้เรามี candle กลับตัวชัดๆให้เลือกเล่นทั้งหลายตัวแล้วก็ไปเล่นตัวที่มีการกลับตัวแบบชัดๆก่อนดีกว่านะครับ ส่วนตัวของ บี เอช นะครับ บี เอช ผมก็คิดว่าน่าจะเกิดรอบ อ่า technical rebound ได้แหละนะครับก็น่าจะขึ้นมาแถวประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแถวประมาณช่วงหนึ่งร้อยสามสิบสามเนี่ยก็ซื้อได้นะครับ บี เอช เราก็แนะนำซื้อในสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้ผมก็ยังคิดว่าซื้อได้อยู่เพราะว่าต่ำกว่าที่ผมเคยแนะนำไปอีกนะครับ มาที่ตัว Home Pro นะ Home Pro ผมว่าน่าจะเกิด Technical Rebound ได้แล้วแหละเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็คือคือลงมาแบบเละมากนะครับเพราะว่าหลุดหลุด low ลงมานะครับแล้วเราลองดูนะตั้งแต่หลุด low ลงมาเนี่ย candle แท่งนี้ก็ไม่กลับตัวนี่ก็ไม่กลับตัวนะครับนี่ก็ไม่กลับตัวแล้วเพราะหางด้านบนนี่ก็ไม่กลับตัวไม่กลับตัวไม่กลับตัวนะครับจนมาเมื่อวานเนี่ยแหละที่เป็น candle ของการกลับตัวละดังนั้น Home Pro ก็สามารถเล่นเก็งกำไรได้ละนะครับคือถ้าเกิดเปิดไม่เกินหกบาทผมว่าเก็งกำไรได้นะครับส่วนแนวต้านแถว หกจุดสี่ ถึง หกจุดห้า สำหรับ Home Pro ก็ อ่าเป็นการ rebound ขึ้นมานะครับ ถัดมาเป็น บี เอ นะ บี เอ ก็เป็นหุ้นแนะนำของเราเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าจริงก็ถือว่าโชคดีแหละนะครับเพิ่งมีการเปิด gap ลงมาด้านล่างก่อนนะครับถ้าซื้อราคาเปิดก็คงได้ได้ราคาที่มันดีนะครับแต่ปกติเนี่ยเวลาเราแนะนำหุ้นแล้วมันเปิด gap ลงมาจริงก็ไม่ค่อยอยากให้ซื้อตอนเปิด gap หรอกนะครับเราก็อยากให้ซื้อเวลาอย่างน้อยมันกลับมาแบบปิด gap ให้ได้นะครับดังนั้นโซนที่มันปิด gap ได้คือ สิบจุดเก้า นะครับดังนั้นแนวรับของ บี เอ เนี่ยคือประมาณช่วง สิบจุดเก้า นะคือผมก็มองว่า บี เอ ก็ลงมาลึกไปนะครับน่าจะ rebound กลับไปที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหก หรือประมาณ สิบสอง บาทได้สำหรับตัวของ บี เอ นะครับก็ถือว่ามี candle กลับตัวนะครับเก็งกำไรได้นะครับส่วนดูโฮมนะครับ candle เนี่ยปิดแดงเต็มแท่งเลยข้ามไปก่อนนะครับคือพวกนี้อย่าเพิ่งไปหาแนวรับเลยนะครับคือไอ้หุ้นที่แบบหลุด low แบบลึกๆเนี่ยนะครับแล้วถอยลงมาแรงๆเนี่ยนะครับคือผมว่าพวกเรื่องของแนวรับเนี่ยมันอาจจะใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเป็น low โควิดเนี่ยก็ประมาณ สองจุดห้าหก ก็แถวนี้แหละแต่ถามว่าน่าเล่นไหมผมว่าผมเห็นแท่งแดงยาวๆเงี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากให้เล่นเท่าไหร่สำหรับตัวของดูโฮมนะครับส่วน เอส ที เอ นะ เอส ที เอ อาจจะยังไม่ดีมากเพราะว่า มี gap ก็จริงแต่ candle เนี่ยมันไม่ค่อยกลับตัวดีเท่าไหร่นะครับคือวันนี้เราเรามีทางเลือกเยอะนะครับดังนั้นก็ต้องเลือกตัวที่มันดีที่สุดก่อนนะครับ เอส ที เอ เนี่ยผมว่าเก็บไว้เป็นไม้สองก็ได้นะครับอย่าเพิ่งไม่จำเป็นต้องรีบเป็นไม้แรกนะครับก็โดยรวมน่าจะ น่าจะ rebound ได้แหละแต่ก็อยากให้เล่นตัวที่แบบสัญญาณชัดก่อนดีกว่านะครับ สำหรับตัวของ Xiaomi แปดสิบ นะครับวันนี้มีการปรับตัว ขึ้นมาได้นะครับการที่ปรับตัวขึ้นมาได้เนี่ยเราก็อาจจะมองเป็นการ break out ได้เหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดมอง high เดิมเนี่ยคือมันใกล้ๆตรงยี่สิบสามถ้าทะลุผ่านได้ก็เป็นสัญญาณบวกละแต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะมองว่ามันอาจจะตีเป็น เป็นแนวอย่างนี้มันก็ไม่ผิดนะครับสมมติเราตีเป็นแนวแบบ อ่ะกรอบอย่างเงี้ยนะครับมันก็ตีได้เหมือนกันจะตีเป็นแนวสามเหลี่ยมแล้วเบรกก็ได้สำหรับ Xiaomi ก็คงเป็นจังหวะในการเล่นเก็งกำไรแล้วแหละนะครับสำหรับตัว Xiaomi นะครับ อ่ะมีตัวของ Pop Mart นะครับเดี๋ยว Pop Mart ผมขอเปิดนิดนึงเพราะว่า Pop Mart มันต้องใช้ อ่า underlying ของ ต้อง เดี๋ยวรอแป๊บนะครับผมเปิดตัว Pop Mart อ่ะตัว Pop Mart แปดสิบ นะครับ อ่ะก็จริงย่อลงมาเนี่ยโซนตรงนี้นะครับโซนเส้นยี่สิบวันเนี่ยมันก็คงต้องเป็นโซนของแนวรับแหละนะครับก็แถวประมาณช่วงสิบ บาทเนี่ยนะครับก็คงมองเป็นโซนแนวรับแล้วใช้ stop loss มัน เก้า อ่า เก้าจุดห้า ตรงนี้นะครับถ้าไม่หลุดเส้นยี่สิบเนี่ยนะครับหรือกลับไปยืนได้เร็วๆเนี่ยนะครับก็น่าจะกลับขึ้นไป สิบเอ็ดจุดห้า หรือ สิบสอง ได้ก็ต้องมองว่าอ่าที่ย่อลงมาเนี่ยยังไม่ได้เสียแนวโน้มนะครับยังถือว่าเป็นลักษณะของ sideway up อยู่สำหรับตัวของ Pop Mart นะครับ มาที่ตัวของ กัฟนะครับสำหรับตัวของกัฟเนี่ยก็เก็งกำไรได้แล้วนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าดึงหลุด low ลงมาสามารถปิดกลับตัวได้นะเป็น candlestick สีเขียวดังนั้นเราคิดว่ากัฟเนี่ยเก็งกำไรได้นะครับส่วนตัวของ B Grim นะครับ B Grim เนี่ยก็จริงก็ candlestick ก็ปิดปิดเป็นการกลับตัวเหมือน กันก็สามารถเก็งกำไรได้นะครับวันนี้ก็ดูง่ายๆนะครับคือถ้าเกิดมี candle กลับตัวเนี่ยเราก็คิดว่าเก็งกำไรได้แหละนะครับ ส่วน พี ที จี ซี นะครับ จี ซี เนี่ย ปรับตัวลงมานะครับ โซนแนวรับเนี่ยแถวประมาณช่วง สิบแปดจุดห้า แถวนี้แหละนะครับแต่ผมไม่ได้ชอบมากสำหรับ จี ซี นะคือผมชอบตอนนี้ต้องบอกว่าผมชอบ mean reversion มากที่สุดนะครับแต่ จี ซี เนี่ยมันก็ไม่ได้ถือเป็น mean reversion หรอกมันก็ มันก็เป็นลักษณะของ trading range เป็น sideway มากกว่าแต่แถวนี้ก็เป็นโซนของแนวรับแหละนะครับ มาที่ตัว โอ เอส พี นะครับ โอ เอส พี ทุน สิบสี่จุดเจ็ด ก็ถือต่อแหละนะครับคือผมว่า โอ เอส พี ก็ลงมาลึกนะครับก็มีโอกาสจะ rebound กลับไปปิด gap ประมาณช่วง สิบสี่จุดแปด ได้นะครับก็ให้ให้ถือไปสำหรับตัวของ โอ เอส พี นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวของ เจ เอ็ม ที นะครับ เจ เอ็ม ที ก็สามารถเก็งกำไรได้แล้วนะครับเพราะว่าเวลาหลุด low ลงมาเราบอกให้ดูก่อนแต่ถ้าเกิดเราเห็น candle กลับตัวก็เก็งกำไรได้นะครับก็รับประมาณ เจ็ดจุดแปด นั่นแหละนะครับส่วนเป้าหมายก็ แปดจุดสาม นะครับหรือว่าอีกทีก็เส้นเส้นยี่สิบวันแต่ผมว่าเส้นยี่สิบวันจะลงมานะครับดังนั้น มองประมาณอีกทีก็ แปดจุดเจ็ดห้า สำหรับ เจ เอ็ม ที แล้วก็ถ้าหลุด low ที่ เจ็ดจุดสามห้า ก็ stop loss นะคือวันนี้ผมว่าง่ายนะครับหา candle กลับตัวแล้วก็ใช้ low เนี่ยเป็นจุด stop loss ไปหรือว่าบางคนถ้าเกิดแบบใช้ position sizing เนี่ยไม่ต้องใหญ่มากเนี่ยเราก็สามารถถือได้เพราะว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ใกล้ panic ดังนั้นโดยรวมเนี่ยไอ้เรื่องของการ stop loss เนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของการโดน stop แล้วก็ดึงกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยอาจจะ คิดว่าในในภาพรวมเนี่ยใช้ position size เนี่ยช่วยเราดีกว่านะครับ มาที่ตัวของ บี ที จี นะครับสำหรับ บี ที จี ก็ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโซนแนวรับแล้วแหละนะครับเพราะว่าสิบเก้าบาทลงมาเกิด candle กลับตัวนะหลุดเส้นสองร้อยลงมาเลยปกติหลุดเส้นสองร้อยเนี่ยมักจะไม่หลุดมาทีเดียวนะครับน่าจะมี rebound ขึ้นไป ก่อนนะครับแนวต้านก็ สิบเก้าจุดห้า ถึง ยี่สิบ บาทสำหรับตัวของ บี ที จี นะครับอีกสองตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวของ Siri นะครับ Siri ก็เก็งกำไรได้แหละอันนี้ก็ divergence แบบโอ้ชัดมากนะครับ candlestick ก็เป็นการกลับตัวชัดมากเหมือนกันเป็น hammer เหมือนกันก็ Siri ก็มองการเกิด technical rebound นะครับสุดท้ายก็เป็นอมตะนะครับ อมตะแถวนี้ก็ ลงมาปิด gap พอดี สิบสองจุดเจ็ด ก็มองเป็นแนวรับแหละนะครับน่าจะ rebound กลับไปที่ประมาณใกล้ๆตรงสิบสี่ได้นะครับคือในภาพรวมเนี่ยนะครับจะเห็นว่าโทนวันนี้ต่างจากทั่วๆไปหลายวันเลยนะเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยนะครับมี candle กลับตัวให้เราเล่นได้เยอะเลยผมว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำถามวันนี้นะครับเป็นการกลับตัวนะครับแล้วก็ ตัวของ New Low ก็จะ peak แล้วนะครับดังนั้นตรงนี้ก็คงเป็นจุดในการเล่นละนะครับสำหรับตัวของ Set Index นะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วช่วงบ่ายถ้ามีคำถามอื่นๆก็ไปเจอได้ในรายการ Chart Perspective เดี๋ยวคุณกล้าจะมาอ่ะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ตอบคำถามด้วยในช่วงช่วงบ่ายนะครับนี้ช่วงเช้าก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ต้องเห็นเทรนด์ก่อนชาวบ้าน ง่ายๆ ลงซื้อขึ้นขาย
แนวโน้มตลาดวันนี้
แล้วก็ดูที่ volume ประกอบถ้า volume มันเข้าอ่ะ
แกว่งตัว sideway อยู่ในกรอบแคบๆ
เมื่อลงทุนไม่ง่ายอย่างที่คิด ลงทุนกับเรา
หยวนต้า
หยวนต้า วีโนเอเชียมีเครือข่ายครอบคลุมทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รับข่าวสารและเข้าถึงโอกาสได้ก่อนใคร เลือกลงทุนในผลิตภัณฑ์จากทั่วโลก มั่นใจด้วยบทวิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญ การันตีด้วยรางวัลจาก เซ็ต Award สาม ปีซ้อน ตอบโจทย์ทุกเป้าหมายการลงทุนในทุกช่วงชีวิต
สนใจไหมพี่
หยวนต้า วีโนเอเชีย